สอนจีนสีแดงมา เต็มแผงเจ็ดพันนะเพื่อนๆ โอ้โห คอมโบนี้ นะครับ บอกได้เลยว่า เจ็ดพันนะครับเป็นหมื่นนะครับ คอมโบเนี้ย เจ็ดพันกว่าเลยนะ เจ็ดพันแปดนะครับ ได้อยู่ โอเคนะครับ ก็สวัสดียินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่เกมนะครับ อ่า Mahjong Ways นะครับ ภาคหนึ่งกันเหมือนเดิมนะครับผมมาโอเค วันนี้ก็มีทุนมานะครับ อ่า เท่าไหร่นะวันนี้ เอาวันนี้มีทุนมา สี่พัน บาทนะครับ ก็
可以看到你的牌了哦。
ฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป
我等的花都谢了。
ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ครับมาดูกันว่า สี่พัน บาทของเราจะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ Let's go ไปกันเลยดีกว่า ดูกัน
五条，二条，
两倍
东园一点红，
两倍，
东园一点红，
三倍，
二条，
三倍
ดูกันจ่ายหรือเปล่านะครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมอ่ะ
五条，
ก็ถ้าอยากจะนี่ก็ หาเองแล้วกัน นะครับ
二条，
两倍
เออ ไม่มีเอ๊ะไม่มีอาร์เลยว่ะ
东园一点红，
两倍
มา
八万
วายมาสวยครับ โอ้โหแต่ไม่มีตัวจ่ายเลยว่ะเพื่อนๆ สงสัยวันนี้เรา เราจะต้องกินแกงไปแล้วมั้งวันนี้ มองเห็นตัวจ่ายอยู่นะครับ โอเค สวยงาม
东园一点红。五条。
โอเคห้าแถวมี โอ้ยขอสี่เหลี่ยมหน่อยดิ อือหือวายสองตัวมันรอแบบเหนาะๆเลยนะเพื่อนๆแต่ว่ามันไม่มาว่ะ
五条。
อือหือ โอ้โหอักษรจีนแดงแม่งเรียงกันเลย แต่ว่ามันไม่ร่วงลงมา สวย สี่เหลี่ยม
东园一点红。
สอนจีนมาห้าแถวต่อ สวยงาม ร้อยหกสิบสี่บาท สวยสวย นะครับ เล่นแบบนี้เราต้องใจเย็นนะครับ ยิ่งเกมไหนที่ซื้อฟิลิปปินส์ไม่ได้เนี่ย เราก็ ผมก็ ผมก็เล่นนะครับ แต่ว่าผมก็ เฉยๆกับมัน ปึ๊บ อือหือ โอเคนะครับ มันก็สี่สิบหมุนแล้วก็มันยังไม่มีอะไร
新年一些。
อือฮึ
发财。
สีเขียวๆแม่งละมุนดีจริงๆเลยนะครับ แต่ว่ามัน วันนี้รู้สึกว่ามันจะเงียบๆเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับเนี่ย มันเงียบๆเนาะ วายมาสวย
二条
ขอห้าแถวหน่อย สวยครับ เก้าร้อย
五条，二条，
อักษรจีนสีแดงหน่อย
五条，
อักษรจีนแดงมา อือเอาเรื่องอีกพันหกครับคอมโบนี้ แม่ คอมโบนี้เพื่อนๆนะครับ สองพันแปดนี่ จัดจ้านนะ จัดจ้านนะ คอมโบนี้คือเอาเรื่องเลยนะ สองพันแปด เลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห
东园一点红，
ก็ สี่พัน ได้กำไร พันห้าร้อย นะ พอเลยดีกว่ามั้งนะครับ จบ จบนี่พอเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่านะครับ ต้องเลิกนะครับ จะอยู่ทำมะเขือพวง
二条，
ทำไมเนาะ
东园一点红，
สวย
五条，二条，
两倍，
ไว้สวยครับ เอาหยุด โอ้โห เลยไปต่อหน้าต่อตานะครับ ว้าวไปสองช่องละ เฮ้ย อืม ในสองนี่ครับ นะครับ คอมโบนะครับ เข้าเบ็ด สี่สิบ บาทนะมันเพื่อนนะครับ จ่ายหรือเปล่า ดูกัน โอ้โห นะครับ บอกว่าจะหมดคอมโบนี้ว่าจะไปนะครับ แหมว่าวหนึ่ง
二条，
สวยงาม วายมาสวยนะ แต่ว่า เออ ได้อยู่ อือฮึฟรีในฟรีหรือเปล่า ฟรีในฟรีหรือเปล่า ขออนุญาตกดหยุดแล้วกัน ไม่มาว่ะ อักษรจีนสีแดงมา เต็มแผง เจ็ดพัน นะเพื่อนๆ โอ้โห คอมโบนี้นะครับ บอกได้เลยว่า เจ็ดพันนะครับเป็นหมื่นนะครับคอมโบเนี้ย เจ็ดพันกว่าเลยนะ เจ็ดพันแปดนะครับ ได้อยู่
两倍，四倍，
二条，
เต็มแผงอีก
六倍，十倍，两倍，
สองคอมโบ
八万，四倍，
二条，
六倍，两倍。
อีกเกมสุดท้ายนะ โอเคครับ
大家小心，我听牌了。
ก็คลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน
没事啊，还得打噻。
นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีสวัสดีครับผม ไปละ บ๊ายบาย
嘿嘿，极品哦。